BLACKPINK จับมือสถานทูตอังกฤษ สานต่อภารกิจโลกร้อน ตั้งบูธพิเศษในคอนเสิร์ตเพื่อ BLINKs สายรักโลก โกยาง เกาหลีใต้ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกเหนือจากความตื่นเต้นของคอนเสิร์ต World Tour ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้น BLACKPINK ยังคงเดินหน้าสร้างอิทธิพลเชิงบวกอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษ ประจำประเทศเกาหลีใต้ ได้ประกาศความร่วมมือสุดพิเศษ เตรียมจัดบูธกิจกรรม ณ สถานที่จัดคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Deadline ที่กำลังจะมาถึง ความพิเศษของบูธนี้คือ จะเปิดต้อนรับเหล่า BLINKs ชื่อแฟนคลับของ BLACKPINK ที่ได้ให้การตอบรับ และมีส่วนร่วมกับข้อความรณรงค์ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ Climate Action ที่ BLACKPINK ได้สื่อสารออกมาอย่างต่อเนื่อง สานต่อบทบาททูต ซี โอ พี ยี่สิบหก ความร่วมมือในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการสานต่อภารกิจสำคัญของ BLACKPINK หลังจากที่พวกเธอได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ จากรัฐบาลสหราชอาณาจักร ให้ดำรงตำแหน่ง ทูตประชาสัมพันธ์ของการประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ครั้งที่ ยี่สิบหก หรือ ซี โอ พี ยี่สิบหก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา BLACKPINK ได้ใช้แพลตฟอร์มของพวกเธอ ในการสร้างความตระหนักรู้ และกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่ หันมาใส่ใจปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง สำหรับบูธพิเศษจากสถานทูตอังกฤษในคอนเสิร์ตครั้งนี้ จึงเป็นเหมือนการขอบคุณ และสร้างปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มแฟนคลับ ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจนี้ พร้อมทั้งส่งเสริมการพูดคุยในประเด็นสิ่งแวดล้อมต่อไป การเคลื่อนไหวนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทั้ง BLACKPINK และสถานทูตอังกฤษ ในการผลักดันประเด็นระดับโลก และเป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์ว่า พลังของดนตรีและศิลปิน สามารถเป็นกระบอกเสียงที่ทรงพลัง ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับโลกได้อย่างแท้จริง